กราบสวัสดีครับผม ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วันกินอะไรบ้าง ตอนที่ 17 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาเริ่มมื้อแรกกันเลย มื้อแรกวันนี้ผมจะทำ breakfast scramble scramble ก็หมายถึงคนเจียวอะครับ เอามารวมกัน breakfast scramble มันเป็นอาหารเช้าของคนอเมริกัน เพื่อนๆเคยไปแบบที่โรงแรมบ้างแล้วมันจะมี omelet bar เขาจะทำไข่เจียวให้ มันก็จะมีส่วนผสมก็คือมะเขือเทศ หัวหอม แฮม พริก ชีส อะไรพวกเนี้ยครับ อันนี้ก็คล้ายๆอันนั้นนะ แต่ว่าเมนูเนี้ยผมจะเอามาคนกันให้มันเละเลยไง ไม่ได้ทำเป็นไข่เป็นแผ่นเหมือนในโรงแรมนะครับ ก็ชื่อว่า breakfast scramble เป็นอาหารของคนอเมริกัน แต่ว่าผมก็ต้องมีความเป็นไทยนิดนึงครับ เมนูของผมต้องมีกลิ่นอายของความเป็นไทยนิดนึง ผมก็จะมากินกับข้าว ถ้าเป็นปกติอ่ะเขาจะกินเดี่ยวๆเลยนะครับ เขาจะไม่กินกับข้าว อาจจะมีขนมปังนิดหน่อย แต่ว่าผมก็จะกินกับข้าวสองถ้วย เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกัน ไก่ เจ็ดสิบเจ็ด กรัม ไข่สองใบ อันนี้ผมจะใช้ไข่เต็มๆเลย แล้วก็อันเนี้ยผมจะแยกไข่ขาวออกมา ก็เป็นไข่เต็มๆสองใบ แล้วก็ไข่ขาวสองใบ พริกหยวก มะเขือเทศ หัวหอม เอ่อ แฮม แฮมพูดไปยังยังไม่พูด แล้วก็แฮมของเบต้าโกร เดี๋ยวมาเริ่มทำ breakfast scramble เริ่มจากการหั่นผัก หมุน แล้วก็ เละเลย ขั้นตอนแรกทำให้ไก่สุกก่อน แล้วคราวนี้เราก็ใส่อย่างอื่นลงไป รวมไปให้หมดเลย ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วยไข่ อย่างหอมอ่ะ เยอะด้วย ไฟไม่ต้องแรงมากครับ ไม่เหมือนทำอาหารไทย ไม่เหมือนทำกะเพราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันต้องไฟปานกลางหรือว่าเบา ผมก็จะปรุงด้วยเกลือพริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวสามอย่าง พริกไทยป่น เข้าก้นหม้อ เน้นเข้าก้นหม้อเป็นหลัก สามร้อยสิบแปด อาหารเช้าเสร็จแล้วครับผม ร้อนๆเลย breakfast scramble ที่ผมทำเมื่อกี้ ขนมปังฟาร์มเฮาส์สองแผ่น ใส่เนยถั่ว แผ่นละหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ข้าวกินกับ scramble อร่อยมากครับ เหมือนผมกินเนื้อมาเป็นอาหารเช้าหลายวันติดละ มันเบื่อ คราวนี้พอได้มากินไข่แล้ว อร่อยสุดๆเลย ปรุงถูกใจมาก เค็มๆ
รบกวนลูกค้าเซ็นสองที่นะคะ
ครับ เมื่อกี้ผมก็ไปรับรถมาที่ศูนย์ Honda ครับ อยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละ ผมเอารถไปตรวจเช็คสภาพ ไปทำ service ตอนนี้ผมก็ขับมาที่แฟชั่นไอแลนด์ ผมจะเล่น weight กับ subscriber คนหนึ่งครับ ชื่อฟอร์ด ผมมีนัดเล่น weight กับเขาตอนบ่ายโมง นี่บ่ายโมงสิบนาทีละ สายนิดนึง เดี๋ยวรีบเข้าไปเลย Warm up bench press อยู่ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ กราบสวัสดีครับ <laughs> ชื่อฟอร์ดนะครับ
ฟอร์ด
เพื่อนเบน
ใช่ใช่มีมีฝาก ไอ จี ฝากโซเชียลอะไรอย่างงี้ป่ะ หรือไม่เป็นไร
ไม่มีไม่มีอะไร
อ่าโอเคโอเค ตอนนี้ก็ warm warm up bench press อยู่ถ่ายอะ
โอเค
เดี๋ยวเซตแรกจะมาเล่น สองร้อยห้า ปอนด์เหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้หนักมาก เน้นจำนวน อยากได้ อยากได้กี่ทีอะไม่พูดดีกว่า เล่นไปเลยดีกว่า
ทีนึงทีนึงทีนึงสบาย Good.
อุ้ยแย่แย่แย่แปดที Incline ท่าที่สอง อ๋อ ที
ฮะ
ที
สิบห้า
ไม่ไหวฟอร์ดเขาเล่นได้สิบห้าทีผมสิบทีไม่ไหวแล้วครับ
แต่อย่างอื่นผมบีบไม่เป็นนะ
ยังไงมันก็อยู่เนี่ย
หมายถึงอกอ่ะหมายถึงอกพวกอกพวกหลังเกร็งเกร็งเป็นแต่ว่ามาบีบแบบไหล่ให้มันเลือดมันคั่งไม่เป็น
อ๋อโอเค หรอไหลไหลบีบอย่างงี้ไงได้ง่ายเลย
ยืนอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยเอาเอามือวางฝั่งนี้ครับ
อ๋อ
ไหลลงไปข้างหลัง มือดันเข้าข้างหลังเนี่ยบีบบีบข้างหลังแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เนี่ย คุณฟอร์ดเขาจะมีวิธีการเล่นไหล่ข้างของเขาคือเขาจะเล่นน้ำหนักเบาๆสามสิบทีเลยครับเน้นจำนวนสุดๆอย่างที่ผมบอกในวิดีโอล่าสุดเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆผมก็จะมาลองทำแบบฟอร์ดบ้างลองดูลองดูหกนะ หกนะ
อ่า
สามสิบที ต้องเร็วๆวะ
ไม่จำเป็น เวลาลงอ่ะเราจะเกร็งหัวไหล่ได้ใช่ไหมเกร็งลองเกร็งหัวไหล่ตอนลง โอเค เป็นไง
โคตรมึนเลย ต้องนั่งต้องนั่งเลยครับมึนมากฟอร์ดเขาจะชอบเล่นเป็น drop set ครับเซตแรกก็เนี่ยสิบห้า เซตที่สองก็ drop ลงมาเหลือห้าแล้วเซตสุดท้ายก็ drop เหลือศูนย์ ก็เนี่ยเล่นเล่นอยู่อย่างเงี้ย ศูนย์ศูนย์ <laughs> อ๋อมันก็ยังมีนี่อ๋อมันยังมีนี่หว่า มันล็อกไว้ที่ห้า
คือไม่จำเป็นเลย
วันนี้ผมก็กินเนี่ยครับห้าจานเลย นะ ล้อเล่นครับเดี๋ยวกินกันสองคน เพื่อนๆจะเล่นหนักขนาดไหนก็ได้ครับแต่ถ้าไม่กิน ยังไงกล้ามก็ไม่ขึ้น หรือในกรณีของผมกินเท่าไหร่ตัวก็เล็กเหมือนเดิม วันนี้เปลี่ยนบ้างคือตอนแรกผมนึกว่าไอ้สเต็กเนี้ยมันมันไม่ค่อยเยอะไงสั่งที่สกายลาร์คแต่พอ มันหลอกลวงนิดหน่อย มันเยอะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่าแต่ก็ยังดีที่มีโปรตีนตรงนี้เต็มเลยอันนี้เป็นข้าวราดแกง ไก่ผัดผงกะหรี่ ลาบไก่แล้วก็มีไข่ไม่ใช่ไข่ยัดไส้นะมันเป็น ไข่ที่มีผักกาดกับแครอทอยู่ข้างใน เอาน้ำปลามาละแล้วก็ผมสั่ง ข้าวมาถ้วยหนึ่งด้วยครับที่สกายลาร์ค เดี๋ยวคงกินไม่หมดเนี่ยครับเดี๋ยวคงเหลือไว้นิดนึงเดี๋ยวอัปเดตของฟอร์ดเขาก็กินเป็นข้าวมันไก่ เหมือนที่ร้านประจำผมเลยนะแล้วก็สเต็กที่สกายลาร์คเหมือนกัน นี่ครับวิธีการลด fat กรณีฉุกเฉิน ต้อง dab เข้าไป สับเข้าไป เนี่ยเต็มเลย ก็กินข้าวไปสองถ้วย แล้วก็ เนื้อเหลือไว้แค่นี้เฟรนช์ฟรายไม่ได้กิน สิ่งต่อไปนี้ผมไม่เคยทำใน channel ผมเลยคือเคยกินแยกส่วนประกอบกันนั่นแหละแต่ว่าไม่เคยกินสองอย่างนี้พร้อมกันผมก็มีอยู่เป็นนมสองร้อยมิลลิลิตรนมขาดมันเนยนะครับ skim milk skim milk แล้วก็เวย์หนึ่งช้อนเดี๋ยวผมก็จะกินอันนี้ ให้หมดแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำ
Just got a flea.
She has a flea.
Yeah, I, I, I just got it. It's on that paper plate.
สองทุ่มถึงเวลากินมื้อที่สี่จะนับเป็นมื้อที่สี่ก็ได้นะถ้าสมมตินับเวเมื่อกี้เป็นมื้อนึงด้วย มื้อนี้ผมจะไม่ถ่ายการทำทุกอย่างนะแต่ว่าผมจะโชว์เบื้องหลังให้เพื่อนๆดูนิดนึงผมก็จะทำเป็นพาสต้าครับก็มีไก่ อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบหกกรัม มันแช่แข็งอยู่เดี๋ยวผมต้องเอาเข้าเวฟ มีกระทะยังไม่ได้เปิดพาสต้าอันนี้ผมแช่แข็งไว้ถ้าสมมติชั่งดิบแปดสิบห้ากรัมแต่ถ้าชั่งสุกมันก็สองร้อยกว่ากรัม เดี๋ยวผมก็จะเอาอันนี้เข้าเวฟเหมือนกันกระทะเนี่ยผมจะใช้ทำไก่นะไม่ได้ใส่พาสต้าลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะปรุงด้วยซอสนี้ครับ Nando's ผมชอบอันนี้เพราะว่าผมกินมันที่อเมริกาครับเดี๋ยวลองมาดูว่าที่ไทยเหมือนกันหรือเปล่า ลืมบอกไปว่าเดี๋ยวผมจะทำ shake กินด้วยงั้นเดี๋ยวผมทำให้เสร็จทั้งสองอย่างเลยแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตอนจบครับว่ามันออกมาเป็นยังไงสองอย่าง shake แล้วก็พาสต้าไก่คราวที่แล้วมีคนมาถามผมว่าในสมูทตี้ผมใส่อะไรบ้างผมเข้าใจว่ามีเพื่อนใหม่มา subscribe หลายคนครับที่เขายังอาจจะไม่รู้ว่าผมใส่อะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะบอกเพื่อนๆเวย์โปรตีนหนึ่งช้อน ปกติผมจะใส่ครีเอทีนด้วยแต่ว่าครีเอทีนหมด สับปะรดห้าสิบกรัมสตรอเบอรี่ห้าสิบกรัม ไอติมวอลแปดสิบกรัมข้าวโอ๊ต สี่สิบกรัม กล้วยหนึ่งอัน แล้วก็กรีกโยเกิร์ต อันนี้เป็น ดัชชี่ กรีกโยเกิร์ต ห้าทุ่มห้าสิบสี่นาที ตอนนี้ผมก็กำลังตัดต่อคลิปนี้อยู่ นั่งตัดอยู่ในห้องของผม ยังไม่ถึงไหนเลยครับ ไอคลิปตอนแรกอะคลิป Breakfast Scramble มันเป็น โฟร์ เค ผมลืมเปลี่ยนกล้องกลับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ เพราะว่าผมลองถ่าย โฟร์ เค อยู่ มันก็ตัดต่อตัดต่อยากนิดหน่อย เพราะว่ามันจะกระตุกกระตุก เนื่องจากเครื่องผมไม่รองรับ โฟร์ เค แต่เพื่อนๆก็จะได้เห็นครับว่า โฟร์ เค มันเป็นยังไง แต่ว่ามันไม่ใช่ โฟร์ เค ของจริงนะ ผมยังต้อง downgrade มันให้เหลือ หนึ่งพันแปดสิบ อยู่ เพราะว่าผมไม่อยากเสียเวลา render นาน ตอนนี้ก็ได้มาถึงมื้อสุดท้ายละ มื้อที่ห้า ผมก็จะกินแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไปหยิบมาก่อน คอนเฟลกกับนมขาดมันเนย คลาสสิกเลย นม สองร้อยมิลลิลิตร คอนเฟลก ห้าสิบหก กรัม แล้วก็จะกินกับ น้ำส้ม อันนี้ดีโด อ๋อ เคยกินแบรนด์นี้ตอนเด็ก Food Star นี่ครับ แล้วก็กล้วย สอง อัน อันนี้ก็จะปิดท้ายแคลอรี่ผม สารอาหารของวันนี้ครับผม สี่พันสี่สิบสี่ แคลอรี่ สองร้อยหกสิบห้า โปรตีน ห้าร้อยสี่สิบสาม คาร์โบไฮเดรต แปดสิบสาม fat อาหารเช้า Breakfast Scramble ผมจะไม่นับพวกผักนะครับ อันนี้ก็เป็นแฮม ไข่ ข้าวสองถ้วย ขนมปังสองแผ่น เนยถั่ว ไข่ขาว แล้วก็เนื้อไก่ มื้อเที่ยงก็เป็นอาหารที่กินที่ฟู้ดคอร์ท ข้าวสองถ้วย ไก่ แล้วก็น้ำมันจากข้าวราดแกง แล้วก็ไข่ นม แล้วก็เวย์ที่กินไป อันนี้เป็นน้ำส้มที่กินไปเมื่อกี้ พาสต้ากับไก่ที่กินเป็นมื้อมื้อที่สี่ คอนเฟลก นมขาดมันเนย กล้วยสองอัน แล้วก็ shake shake ก็จะมีกล้วย ข้าวโอ๊ต สตรอเบอรี่ สับปะรด ไอติมวอล เวย์ แล้วก็โยเกิร์ต เพื่อนๆก็จะเห็นว่าวันนี้ผมกินโปรตีนเยอะหน่อย ตั้ง สองร้อยหกสิบห้า กรัม เยอะกว่าปกติ เหตุผลก็คือผมกำลังทดลองกับทฤษฎีหนึ่งครับ ทฤษฎีที่เขาว่าโปรตีนจากข้าว จากพาสต้า จากผัก อะไรพวกนี้มันไม่ใช่แหล่งโปรตีนที่ดี เนื่องจากโปรไฟล์โปรตีนมันไม่สูงครับ มันเป็นโปรตีนที่ขาด amino acid นะครับ กรดอะมิโนไม่ครบ ฉะนั้นเขาว่ามันเป็นโปรตีนที่คุณภาพต่ำ แต่ว่าไก่ ไข่ขาว เวย์ อาหารพวกนี้มันจัดเป็นแหล่งโปรตีนที่ amino acid หรือว่ากรดอะมิโนครบ มันก็เลยเป็นโปรตีนที่คุณภาพสูงกว่า ผมก็กำลังทดลองทฤษฎีนี้อยู่ วันนึงกินอะไรบ้าง สิบเจ็ด ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ